แล้วอย่างไทยอะครับ
ตอน cover อะครับ
ใช่ครับ
ไม่ไทยตื่นยัง
ไอ้ตอนโตเวอร์ก็แล้วแต่แชมป์
ไทยมึงจะมาคำถามแล้วก็ตอบแค่นี้ไม่ได้ โชว์หน่อยเนาะโชว์
เออ
ก็
ในฐานะคนเบสด้วยกันด้วย
ใช่
เออ
cover ครับก็ผมก็ไปทำกับเบียร์นะส่วนใหญ่แล้วก็ช่วยเขาคิดลูกกีตาร์ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอะ อยากเล่นกับเขาอยากเล่นลูกแบบเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันเป็นการได้ฝึกด้วยอะไรเงี้ยครับ
เพราะมือเบสนะถ้าได้เล่นกับกีตาร์ได้ unison ไปด้วยกันได้นี้เอ้ยภูมิใจเหมือนกันนะ
ใช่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 ครับ
อันนี้เขาพูดเบื้องหน้านะครับ
แล้วเบื้องหลังอ่ะ
มึงคิดเฮียอะไรวะเนี่ย
ผมก็อยากพูดอย่างนี้
บอกเขาแบบเฮียกูเล่นเบสเว้ยกูจะเล่นเป็นกีตาร์อยู่แล้วกูไม่ไปได้ปะวะ
มันเคยบอกไทยว่าพี่ผมเล่นประมาณเนี้ยแบบโหเฮียกูเล่นเบสกูเล่นเบสนะกูเล่นเบส
มึง pick แต่กูนิ้วกูไม่ทันเลยเข้าใจอยู่
มึงก็ดุยดุยบายไทย
แต่มันก็ยังได้ฝึกไงพี่มันก็ยังโอเค
อ๋อ
ไม่แต่ว่าบางลูกเขาจะพยายามก่อนเลยครับอ๋อถ้าเกิดมันดูไม่เหมาะสมหรือมันเกินไปจริงๆอ่ะเขาก็จะ
ตัดทอนเอา
ตัดทอนเอาดีกว่าอะไรเงี้ย
พี่ก็ตัดมือกีตาร์เล่น18กูเล่น1
อารมณ์เนี้ยกูเคยเจอตัวเองเลยเพลงเรือเล็กคุณออกจากฝั่ง
ครับ
พี่ออฟมาเลยต้องสโลว์แบบนี้
ตึ้ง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 
กูก็เบสดุยดุยดุยพี่ออฟบอกว่าปิ๊ดต้องเล่นแบบพี่ยอดแล้วกูก็บอกพี่ออฟผมเล่นเบสนะพี่ โอ้แม่งคือณวันนั้นแม่งเร็วมากเลยเลยตุยแบบ
ใช่ใช่ไม่คุ้นเราด้วยพี่ไม่คุ้นเราด้วย
ผมไม่ใช่คน skill นั้นอ่ะซ้อมเกือบตายอ่ะเข้าใจเลย
ก็เลยได้แบบว่าอ่ะจูนกันนะเล่นตามกันบ้างแล้วก็แลกเปลี่ยนความ skill ของตัวเอง
แต่ตอนหลังๆมันเริ่มเปลี่ยนแล้วครับตอนหลังๆพี่ไทยเริ่มกลายเป็น เอาลูกมาก่อนแล้วให้ผมตามแล้ว
เอา
เริ่มแบบ
มันไม่ได้เล่นเบสไปเลยวะสลับกันโอเค
กูอยากเล่นแบบนี้อ่ะมึงตามกูได้ป่ะอะไรเงี้ยเขาก็กลายเป็น
บางทีมันก็ได้ลูกใหม่ๆเพิ่ม
ก็ดีนะมีแต่ไอเดียดีๆนะเขามาแชร์กันเนี่ยวันนี้
เฮ้ยแม่งเหมือนชื่อตอนเลยนะแบบดนตรีที่มีเส้นทางเดินเนี่ยมันคือความสัมพันธ์ผูกพันในวงนะครับเนี่ยแหละนี่แหละ
แล้วมันตกมาถึงเราบ้างไหมไอ้ลูกพวกเนี้ย
อ๋อก็ไม่มีเลยครับ
คือมันก็เป็นคนที่แบบว่าอยากโชว์ของ
อยากโชว์ใช่ใช่
แล้วก็แบบแล้วแบบพอทำเสร็จแล้วจะแบบรีบส่งให้ผมฟังแล้วก็จริงๆแล้วมันจะชอบแบบทำเสร็จปั๊บจะส่งให้ฟังกันก่อนแต่ส่งมาให้ผมฟังแบบมั่นใจมากพี่ฉันต้องชอบอะ ตีอะไรเนี่ย
อ๋อไม่เหตุการณ์มันไม่ใช่พี่ ผมอ่ะกำชับมันแล้วมีอะไรอ่ะถ้าทำอัปเดตแล้วอ่ะผมส่งให้ผมกับพี่ไทยฟังก่อนอย่าเพิ่งถึงพี่แชมป์พี่แชมป์นี่คือเขาจะเป็นให้คนสุดท้ายแบบว่าเราสองคนกับพี่ไทยอ่ะ
กองมาแล้ว
โอเคแล้วส่งให้พี่แชมป์ฟังได้ มั่นใจ
มั่นใจ
ไม่ใช่เขาเรียกไม่ใช่มั่นใจ
ชอบ
ภูมิใจ
ภูมิใจภูมิใจ
ใจในตัวเอง
ใจภูมิใจในตัวเอง
ภูมิใจ
สุดยอดเลยพี่ชอบคนแบบนี้ พี่ชอบคนแบบนี้ คนที่มีความมั่นใจแล้วก็ทำงานปุ๊บเสร็จแล้วส่งให้ฟังก่อนเลย
คือมัน
ส่งไปปุ๊บ
แล้วไงต่อ
แล้วคือเราคุยกันไปแล้วตกลงแล้วอะ
ส่งมาทาง
ส่งนะ
นี่ก่อน
นี้ก่อน
ลืม
แล้วไอ้นี่
ผ่านกำแพงที่หนึ่งก่อนแล้วค่อยไปกำแพงแชมป์
น่ะ น่ะ
เออ
ไม่ต้องผ่านผม1 2 2
หนึ่ง
สอง
เยโจ
นี่ แล้วที่3คือนี่ต่อเลย
มึงลัดคิวเลย
โดนข้ามกำแพงเลย
ไอ้นี่ปุ๊บเข้า3เลย
เอาสามเลย
กะเข้าเส้นชัยเลย
แม่งความมั่นใจมึงเจ๋งมากเพื่อนโอ้ย
สักพัก
สักพัก5 นาทีผมรับโทรศัพท์ครั้งแรกเลยพี่แชมป์โทรมาผมนึกว่าแบบโทรมาชม
เป็นไง
เพลงเฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
แล้วไม่ใช่ด่าอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบด่าผมอยู่แล้วด้วยเฮียกูแม่งปล่อยพวกมึงทำงานเองก็เป็นอย่างนี้เหรอวะเละ เฮียเละเทะชิบหายคนละทิศคนละทางอย่างเงี้ย
คือกลองแม่งแบบเจล็อกไอ้เหี้ยกีตาร์แม่งแบบโอ้โหไปคนละทางเลยอ่ะ
โอ้คนละทางเลย
แล้วมีเสียงซาวอีกต่างหากซาวไอ้นี่
โอ้ซาวอะไรไม่รู้เขา
คิดหัวแล่นไง
หัวแล่นหัวแล่น
ผมก็เลยต้องโทรผมก็เลยโทรไปด่ามันอีกทีกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าให้ส่งให้กูก่อนอะไรเงี้ย
โชคดี โชคดีของมึงที่เขาไม่เอาต่อ เฮ้ยเอามันอย่างนี้
คือแบบว่าคิดว่านอกกรอบมันดีพี่
ถูกต้อง
เออแต่มันไปไกลแล้ว
ตะเลิดไปหน่อยตะเลิดไปหน่อย
คือแม่งถ้าเป็นภาษาพี่คือเรียกว่าออกทะเล
เออ เออออกทะเลใช่ออกทะเล
ออกทะเลเอาดาวอังคาร
คนละที่คนละทางเลยเออ
แล้วตบเป็นยังไงให้มันอยู่ในกรอบใครเป็นคนเขาเรียกตบซ้ายตบขวาอยู่ในกรอบ
เราต้องเริ่ม กันใหม่
ก็จะพี่แชมป์อะครับเพราะพี่แชมป์เขาก็จะมา
พี่แชมป์ตบ
คือผมจะไม่ได้บังคับนะว่าต้องนี้นะแบบเฮ้ยลองตรงนี้อย่างนี้ก่อนดีไหม จะลองพลิกก่อนว่าเฮ้ยลองตัดตรงนี้ออก
ตรงนี้ก่อนดีไหมนะ
เออลองเอ้ยตรงนี้ลองเพิ่มไหม
อ่าฮะ
ท่อนนี้ลองผ่อนอย่างนี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยพี่แชมป์
จะแนะนำก่อน
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง you leader มากเลยแบบว่าเฮ้ยไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่ว่าลองแบบนี้ก่อนดีไหมลองแบบนี้ก่อนดีไหม
อืม ครับ อืม อืมเพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่เราทำเพลงอะพี่มันลองได้ทุกอย่าง
แม่งเจ๋ง
เราจะไม่พยายาม fix ว่าเฮ้ยทำแบบนี้ต้องแบบนี้เอาที่เราชอบอย่างเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ยลองนี้ก่อนดีกว่า
ครับครับ แต่ที่ฟังนั่นมันคือมึงออกทะเลแล้วไง
เออ
เข้าใจไหมออกทะเล
เบียร์ก็ยังงงว่า คือเบียร์ไม่สมควรโดนด่าในวันนั้น
เฮ้ย
คือเบียร์โดนด่าเพราะแม่งภูมิใจในตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับพี่
เริ่มใหม่ได้ไหมกูได้ยินเสียงหัวเราะกูอยากรู้เรื่องบ้างอะ